สวัสดีครับกลับมาพบเรา JOK นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ review แกะกล่องนะครับ กล่องอะไรอ่ะ
กล่องอะไร
V
VGT ขีด V ขีด BT ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่งขีดสอง
อ่า ครับผม แม่งรหัสแม่งโคตรยาวเลย เอาง่ายๆมันคือ BT 0 1ของภาค V นะครับ ซึ่งมันออกมาสองฝั่งเป็นฝั่ง Oracle กับคาเง
รอยอน อ่าครับ
นะครับ แล้วก็เป็นรอยอนกับโนวานะครับผม
รอยอนกับโนวา
อ่า
คือถ้าเกิดสมมติว่ามันเอารอยอนกับคางเงอยู่ด้วยกันอีก
อ่า
มันก็จะชิบหาย
ฝั่งก็จะขายไม่ได้
ถูกนะครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นมันเลยต้องแยกนะฮะ
โอเค
อ่ะ
อันนี้นี่นี่นี่
มาครับ
เอาอย่างนี้
เอาแนะนำตัวหน่อย คนแก่เออเอา
สวัสดีครับ ผมแอดหวาย
เสียงเบา อย่าใส่แมส
สวัสดีครับ ผมแอดหวายเอง
เสียงเบาพูดดัง ๆ หน่อย
ผมแอดหวายเองครับ
แอดหวายเลยครับ
แอดหวายเฉยๆไง
แอดหวายเลยนะ
แอดไวตกเก้าอี้แอดไวไงเงือบ
ยี่
ดูคลิปได้ตาม insert
ยี่ยี่สิบบาทเดี๋ยวกูตบให้
อ่าครับผมเดี๋ยวก็วันนี้ให้ให้แอดหวาวมาแกะนะครับ
เดี๋ยวใส่สาวให้ กด กดหนึ่งฝั่งนี้ กดสองฝั่งนี้อยากดูอะไรก่อน
มีมีมีเป้าหมายไหม เป้าหมายที่อยากได้
ไม่เราก็แกะออกมาแล้วก็บอกว่าเออใบไหนเด็ดๆแค่นั้นแหละ
ไม่ดิ ตามหลักเราต้องแบบว่า
เอาไอจีไอจี
ดูหลังกล่องก่อน
อ่าดูหลังกล่องหลังกล่องออกมากี่แบบอะ
อ่าเอาฝั่งหนึ่งก่อนเอาฝั่งศูนย์หนึ่งก่อนฝั่งศูนย์หนึ่งมา
อ่าฟันอ่าเคลียร์เคลียร์อ่ะ
อ่าศูนย์หนึ่งไป
ชำแหละชำแหละ
นี่กล่องมิสกีต้องอยู่นี่แหละ เดี๋ยวช่วยแกะ
คือผมอะเอาจริงนะ ผมแม่งไม่เคยปลื้มกับ packaging ของ ของไม่เย็น
พูดได้พูดได้
ของไอ้นี่เลย อันนี้เอาผมพูดจริงอันนี้ผมผมพูดผมพูดจริงๆเนาะผมพูดจริงๆว่าเอ้ยผมผมผมไม่ค่อยปลื้มกับตัว
เมื่อไหร่เมื่อเขายังไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราเราพูดได้ แต่เมื่อไหร่ที่เขาเป็นสปอนเซอร์เราแล้วเราจะพูดไม่ได้
ผมว่าแพ็กเกจมันดูแบบ
packaging มัน หลวยถ้วยอ่ะ
เออ มันดูเหมือนแบบ
เออ
อันนี้
เฮ้ยนี่เขาก็ทำหนาแน่นขึ้นแล้ว
มันก็ใช่ อันนี้ที่เขามีสติกเกอร์เนี่ย
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนมันจะมีการเคาะแคะ
เคาะใช่ เดี๋ยวนี้
อ่า
โอเค
ก็ ป้องกันการเคาะนะครับ
อ่านี่ แอดออมแกะมาแล้วดูข้างหลัง ได้โนวา
เออ ไม่เอาสิ
อันนี้คือไม่มีลุ้นอะไรเลย
ไม่เอา
ไม่มีการลุ้น
อันนี้แกะอันนี้แกะแล้วแต่ยังไม่ได้ลุ้นเป็นลุ้นเองอ่ะแกะสติกเกอร์ให้
มา เดี๋ยวนี้นายให้ให้ไหวไปลุ้น
อ่ะวิธีลุ้นนะครับแกะแกะแท่งยาวออกก่อน
แท่งยาว
แท่งแท่งยาวปุ๊บ
อ่ะไม่ต้องลุ้นแล้วของกูได้อัลเฟรด
ทุยอย่าเพิ่งดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยปุ๋ยจังวะ
ใบแรกเนี่ย โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ขี้ไก่
มือได้เกรียนมาก
ไอ้เหี้ย พวกมึงแม่ง
มิสกิอยู่ไหนอะ
อยู่กับกู
นี่ อยู่นี่แหละเฮ้ยชึบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยชึบโบ
ไม่ต่อไป โอ้โห แม่งเย็ดแม่มาครบเลยนะครับ
เค็มปี
เกลือจัดเลยแบบเนี้ย
อ่ะ
คือมันจะ คือในนี้มันจะมีฟอสคนด้วยเนาะ ฟอสหน้าคน
อ่าฟอนะคน
ตอนนี้เกลือแล้ว ไม่มีอารมณ์ไป review เอง ไป review เองเลย
อธิบายเลยกูไม่อธิบายแล้วเกลียดทำ
ไม่มีอารมณ์แล้ว
review เอง
เอ้ย โอเค โอเค โอเค
เปิดได้เกลือขนาดนี้
ก็ใน BT มันก็จะมีการ์ดแต่ละแบบเนาะ
อ่าส่วนมากจะเป็นในอ่าเอาเอาหลักๆก่อนก็เหมือนจะเหมือน
ใช่
CP แต่ไม่ฟอยล์
ใช่
อืม
อ่าตามหลักการที่เรารู้กันนะครับ
ก็เสียตาเอ็นซี
แล้วก็จะมีเป็น common ใช่ไหมที่ว่า
ใช่ใช่
เออ
หลัก ๆ คือจะมี
ที่
common
อ่า common ที่มีเฉพาะใน BT
ที่เอามาให้ดูนี่คืออะไรว่าสีซีดมาก
แมคโครซีดใช่ครับ
สีโคตรซีด
คือถ้าเกิดเอามาเทียบกับการ์ดฟอยล์ใน CP นี่คือมัน
บล็อกบล็อกนี้ก็จะมีความผิดพลาดเยอะหน่อยนะครับ
มันแย่มาก
บล็อกนี้จะ มีความผิดพลาดเยอะใช่ใช่
error error เยอะหน่อย error เยอะ
เนื่องจากบริษัทที่ผลิตระหว่าง TD กับ BT อ่ะเป็นคนบริษัทกันเป็นคนละบริษัทกัน
รู้ได้ไงอ่ะ
ผมไม่อ่านมาครับ
คุณรู้ได้ไงว่าเป็นคนละบริษัท
อ่ะผมอ่านมา
หรือว่าผมเรียนมา
ก็อย่างที่แอดบอมบอกนะครับคือเขาเขาทำเป็นคนละบริษัทมันก็จะมีความผิดพลาดนิดนึงล็อตแรกก็อาจจะมีการ
error
error ขึ้นมา แต่ว่าถ้าใครแบบ
โอ้ยเฮียหน้าก็ใหญ่ใส่อันเล็กกระปิ้วเดียว
พวกพวกนี้นี่ต้องต้องข้ามไหม
แถวดิพี่
อ่ะพวกนี้ข้ามไปเลยเอาแบบ common ดีกว่า common เด็ดๆเนี่ยที่มันไม่มีใน CP อ่ะ
ก็วันนี้มันวันหยุด
นี่คืออะไรวะเนี่ย นี่คืออะไร
ไม่รู้ไม่รู้วัน
นี่คืออะไรนี่คืออะไร
ไม่ได้ทำงาน
ไอ้
จะบอกว่า จริง ๆ อ่ะ การ review แกะกล่องอ่ะ
ทำงานเขาไม่สนวันหยุดพิเศษ
รอดูหลังกล่องอันนี้แหละ
อืมจริง
ไอ
ๆ ใช่มันรอดูหลังกล่องพวกนี้
ไอไอพวกตัวแบบเนี้ยเดี๋ยวมันอ่านกันเอง
มันไม่ค่อยได้ใช้เออ
ใช่
โอเค
นี่คือเปิดมาให้ดูเลยเนี่ยเกลือเลย
มาถึงกับ นี่นี่คือ นี่คือ นี่คือมันมีใน C CP หมดเลยนะ
อืม
อ่าใบแรกครับ ใบแรก
Gigantic Charger ใช่ป่าวะ
ใช่ Gigantic Charger
เออ เออ
ถ้าเกิดเป็นเทคในภาคเก่ามันคืออะไร ลงมา call top เออไอเคียนี่แม่งเป็น เมื่อ vanguard ใบอื่นของคุณลงสนามอยู่ดีๆบวกหมื่น what the fuck โคตรกากนะฮะ ใครใส่เนี่ย
เฮ้ยแล้วแต่คนแล้วแต่คนแล้วแต่คน
คือมึงต้องเป็น ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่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 เป็นไรให้ให้เอสไหว
นั่นมันสไตล์นี่สไตล์กู
เออ นี่สไตล์เอสไหวเขา
อ๋อ
นี่
แอดวาร์ดต้องรีบ
ถ้าใครใส่เนี่ย คือมึงต้องเป็น fanboy ระดับหนึ่งเลยโนของรอยอน โอเค
ใช่
มึงต้องเป็น fanboy มากๆ คือไม่มี gift ด้วย
อย่า
คือ what the fuck โอ้ยเหี้ย
ลงไปไม่ได้ฟอสนะครับ
ต่อไป
ลงไปเพื่อนี่ใครใส่นี่คือใจรักอะ
อัศวินแห่งการเข้าถึงผลลัพธ์ เบลกิอุส
เบลกิอุสก็มา
หรือสุอะไรวะเนี่ย ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit นี้ได้รับ บวกสามพัน
บวกสามพันนะ
เอ้ยเฮียอันนี้แม่งดีว่ะ
อ่าอ่าอันนี้แอดไว
อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ดี
ก็ปรับเอาไปปรับใช้กันได้นะ
อันนี้ดี อันนี้ดี
อันนี้เทคค่อนข้างโอเคนะ
ไอเนี่ยเทคมันบอกว่า continue ที่ช่อง rear guard
อ่าใช่
ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit นี้ unit นี้บวกสามพันนะ คือเกรดสองเป็นเกรดสองมันเป็น
ยิงคอน คอน
con แล้วเป็น con ที่ช่อง rear
ใช่
ถ้าเทคเป็นตามนี้นะ นอก turn เราก็ยืนหมื่นสาม
ใช่
เป็น rear guard ยืนหมื่นสาม
ซึ่ง ซึ่งทำให้ฝั่งตรงข้าม
ตียาก
ตียากขึ้น
ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร ถ้าเกิดคุณมี rear guard ห้าใบ
อ่ะก็
ใช่
rear guard ถ้า rear guard เรามีอยู่บน
จะไม่ โดนตีไม่เข้าไง
บนสนามห้าใบไง
มันจะไม่สามารถโจมตีได้
โจมตีมันไม่ได้ไม่ใช่เหรอเออ
โจมตีมันไม่ได้
ใช่
มันเหมือนมันไม่เป็นเป้าโจมตีอะ
ไม่เป็นเป้าโจมตีใช่
สนไหม
ก็
ไม่สน
ไม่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 ดูดูพลังที่ยืนด้วย
ไม่สน
เก้าพัน
เออ
โง่ไหม
มันถ้าถามอะมันมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
อ่ะสำหรับใครที่อยากใส่ก็ใส่ได้นะแต่ก็
อันนี้เดี๋ยวผมจะแยก ไอ้ไอ้นี่โง่
ไม่
นี่ฉลาด
เนาะ
โง่
นอกจากคำว่าใส่แล้วก็คือ ภาพมันมันไม่เท่อะ
ใช่
รอยยอดมันต้องเป็นเท่ๆแบบนี้หน่อย
คือใบเนี้ยค่อนข้างโอเคเลยนะ เดี๋ยวเราจะแยกฝั่งให้นะว่าใบไหนที่แบบมันดูแบบพอที่จะเป็นไปได้ที่แบบเอาไปใส่เสริมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นี่เทคมันคล้ายๆกับไอ้ตัวนี้เลยเว้ยแต่ว่า
อ๋ออันนี้แค่โจมตีไง
แต่อันนี้แค่โจมตี
เออ แค่โจมตีเอามาเล่นตอนเกรดหนึ่งเกรดสองไง
แต่คือถ้าเกิดใครอยากกระหน่ำแทงอ่ะ ผมว่าใบนี้โอเค
ใช่ใช่
ใช่
ใบเนี้ยมันบอกว่าเมื่อตีมันจะบวกสามพันนะฮะ มันยืนมันพลังโจมตีแปดพัน
มัน มันเอามาเล่นช่วงต้นเกมได้
อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู
อ่าใช่
เฮ้ยไอ้นี่นี่คืออะไรวะ
เนี่ยครับ นี่นะ
มันเอามาเล่นช่วงต้นเกมกับตอนที่แบบเราไม่มีเกรดสองอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม มันยืนแปดพันแต่ตีสามพันก็ได้อยู่กระหน่ำแทนตั้งแต่หนึ่งสองอ่ะ
ใช่ ใช่
ไอ้นี่เป็นการ์ด
ตามสไตล์รอยอน
แล้วก็ต่อไปเป็นมิรุมิรุไอ้เฮียเวอร์ชันเก่านี่คือ มันเป็นแบบยัดโซใช่ป่ะ
อ่าใช่
เออ
เออ ไอ้เฮียนี่คือ boost van boost van อย่างเดียวเลย
บุญแวนอย่างเดียวเลย
อืม
บวกห้าพันแค่นั้น
บวกห้าพัน ก็
ก็สายกล้ามอ่ะ
โง่
โง่
สายกล้ามอ่ะ เอางี้ดีกว่า
โง่ค่อนข้างโง่นะสำหรับสำหรับแอดเวนคิดว่าค่อนข้างที่จะนี่
boost พาว boost พาวพลัง
เนี่ย ถ้าเกิดเทียบมิรุมิรุกับใบเนี้ยใบนี้ดูดีกว่านะ
อ่าใช่
อ่ะ
เออ
พี่ อันเนี้ยพี่เถียงกับพี่เพชร พี่เพชรบอกว่ามันใช้ยากแต่พี่มองว่ารอยอนอ่ะมันคอ ภาคเนี้ยมันคอได้เร็ว พี่มองว่ามันใช้ง่าย
ใช้ง่ายหมายว่าถ้าสำหรับรอยอนใช้ง่ายนะ
เงื่อนไขมันแค่สี่ตัวเองอ่ะ
ใช่
ใช่ แล้วก็มัน
มันมันง่ายอ่ะ
สี่ตัว boost หมื่นเลยนะ จากเจ็ดพันเป็น boost หมื่นเลย
ใช่
ผมคิดว่ามันมีข้อดีเวลาไป boost แบบพวกอากาเนะหรืออะไรพวกนั้นเพราะมันเป็น
อ่าใช่
high beast
อ่าใช่ก็น่าถึงบอกว่ามันใช้ง่ายเหมือนกัน
โอเคอยู่ในจากที่ใช้ได้ใช้ได้
เพราะว่าเรา key หลักของเราอากาเนะมันเรียกง่ายอยู่แล้วไง
ใช่
ก็จะเสียงดังซะหน่อยนะฮะ วันนี้ก็คือเข้าร้านมาแล้วก็แกะกล่องเลย แต่ที่ถ้าคลิปเราลงเนี่ยคือเราลงช้าเองเพราะว่ามันต้องมีการ
เรา ใช่ การตัดต่อนิดนึง
ใช่
ไอ้นี่ไอกิโลไอกิโลเนี่ย
อืม
ใบต่อไปคือกิโลกิโลเนี่ย ถ้าเป็นของภาคเก่าคือการ์ดยาโซใช่ปะ
อย่า
เรียกง่ายๆคืออะไรรู้ป่ะ Angry Bird เนี่ยเหมือน Angry Bird ไหม
ไอ
อย่าไปฟังเสียงไร้มารยาทนะฮะตะโกนเข้ามา
แต่ไอ้นี่คือมันเหมือนเป็นแบบ มันเหมือนเป็นการ์ด resist แล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะ มันเหมือนกับ
หวายมึงเอาคนไร้มารยาทไปเก็บดิ
กูเห็นหน้าแม่งแล้วกูแบบหมั่นไส้อ่ะไอ้เหี้ยเข้าใจปะแล้วมึงดูทำผมเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ฮะ
เออ
เนี่ยแอดวายก็เริ่มเป็นคนหยาบคายแล้วนะฮะ
หัวร้อน
อยู่ๆก็มีคนหยาบโรน
กูไม่ได้ทำอะไรเลยด้วย
เออ
ทุกคนเลยไม่มี มีอยู่ในคลิปนี่แหละ
แป๊บหนึ่งนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ถึงไปไหน
ไม่ตัด เออ พวกกูสดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ก็คือลงยังไงก็อย่างนั้นเลยไม่ต้องตัดแล้ว
คือ คือผมว่านะ ผมว่านะ ผมว่า
ช่องเลยเป็นช่องสีเทาๆหน่อย
ใน ในในความคิดผมอะพวกของโนวงโนวาอะไรเงี้ย การ์ดที่ได้ใช้ก็จะเป็นพวก trigger แหละอืม
อืม
หลักๆนะครับ
ที่เหลือก็มาจาก
ที่เหลือ
อ๋อ
CP อ่ะ
ผมว่า
เอาเอาทิ trigger ใหม่ให้ดูหน่อย
เออ
คือกล่องแรกๆจะไม่มี
เนี่ย trigger ใหม่ ใช่ trigger ใหม่
ไหนไหนอันนี้นี่นี่นี่อันนี้ trigger ใหม่นี่
ให้พูดอีกทีนึง
สี ดูครับ
ให้พูดอีกที
สีมันจะประหลาดประหลาดหน่อยเป็นสีชมพูเห็นไหม แล้วมันเขียนว่า front ไอ trigger เนี้ยมันทำอะไรได้นะครับ
trigger front เนี่ยมันจะแถวหน้าบวกหมื่น
อ่าฮะ
อ่ะ
อ๋อ แถวหน้าบงมืน
ใช่แล้วก็บังคับใช้ได้เฉพาะ
ใช่
clan Excel เท่านั้น
อ๋อนี่แหละ นี่แหละ ที่จะบอกก็คือใช้ได้เฉพาะ Excel
มันมันมันก็ไม่เชิงเพราะ clan อื่นแม่งไม่มี
เหรอ
ใช่
ใช่
อ่ะแล้วมันเอาไปใส่มันเอาไปใส่กับ
มันบังคับ
clan อื่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ก็มันไม่มีไง
ก็ ก็ไอเบนก็พูดถูกแล้วก็ใส่ได้เฉพาะ Excel
ใช่
ไม่ถูกหรอวะ
ก็เพราะ clan เพราะ clan type อื่นไม่มีไงไม่มีไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มี front front ใช้ได้เฉพาะกับ clan ที่เป็น Excel เท่านั้น
อ๋อ ไอไอสีชมพูเมื่อกี้ใช้ได้เฉพาะกับ Excel นะฮะ
ใช่คือมันโกงมากเลยนะ
ฮัลโหลเอาไม่ใช่ไหม
มันโกงมากเลยนะมันโกงมากเลย
อย่าไปดูผิดนะ
มันก็ทำ
อย่าไปสับสนว่าฟอนต์
ไอ้ที่นี่มันฮิวย้อมแมววะเนี่ย ไอ้ที่ว่ามันในภาคแรกมันก็อยู่ในแบบบล็อกแรก
อันไหน อ่ะใช่
มันอันนี้ก็คือมันทำให้โนวาเนี่ยถ้าเช็คออกมาได้เนี่ยก็คือจะแบบ
เออ ไอ้เคียนี้ก็ Red Lightning กับ Shining Lady
อ่า จะดี
อีเด็กดอก
อันนี้เมื่อก่อนมันยัดโซ่บวกสามพันป่ะ หรือไงแดม
ไอ้นี่ยัดโชว์ไงแดมยัดโชว์ไงแดมเว้ย
เออ
ยัดโชว์
ประมาณนั้นแหละ
ยัดโชว์ยัดโชว์
ยัดโชว์
ยัดโชว์ไอ้นี่ไอ้เคียนักมวยปั้มมึงก็ยังเป็นดออยู่
ใช่
คือแม่งมึงไม่ไม่พัฒนาเลยนะ พลังป้องกันชื่อพลังโจมตีมึงเหมือนเดิมเลยอะ
ก็จริงๆก็คือเปิด อันนี้ก็คือโนวาก็เล่นได้เลยนะ
โนวาเล่นได้เลยครับโน
อ่ะใช่ใช่โนวาเล่นได้เลย
โนวาเล่นได้เลยใช่
วาเล่นได้เลย เปิดแค่สี่กล่องโนวาเล่นได้เลย
จากเมื่อก่อนตอนนี้มีสอง clan ตอนนี้ก็จะเพิ่มมาเป็นสามและสามสี่มีออราเคิลด้วยนี่
สี่เป็นสี่มีออเคิลออเคิลอยู่กล่องนึงเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ่าเป็นสี่มีออราเคิล ใช่ เดี๋ยวออราเคิลเดี๋ยวเราเปิดถัดไป
ก็หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะของฝั่งศูนย์หนึ่งปะ
เฮ้ย ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ของฝั่งศูนย์หนึ่งนะ ก็จะมีเป็นโนวากับรอยอน
ศูนย์หนึ่งก็จะประมาณนี้ เก็บเก็บเก็บ
คือนี่เราแบบ review แบบบ้านๆเลยนะ
อ้าวใช่ดิ
อ่าใช่
ก็เรา review แบบนี้แหละ
ก็ส่วนส่วนใหญ่บี
ไอ้เรื่องนี้คือปิดคลิปยัง
ยัง
ยังก็เดี๋ยวเรา review ต่อเลย เรา review นี้ต่อเลย
คือจริงๆจริงๆ BT มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะ ส่วนใหญ่แบบ คนเขาอยากอยากเห็นกันก็คือหลังกล่องแค่นั้นแหละ
อ่ะ ต่อไป เราจะมา review อันนี้นะฮะ
อ่าโอเค เดี๋ยว
ศูนย์สอง
ไอเป็นเก็บละแกะกล่องให้
ไปช่วยช่วยกูเก็บหน่อยช่วยกูเก็บช่วยกูเก็บ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแกะให้
ช่วยไหวเก็บก่อน
ช่วยกูเก็บก่อน ช่วยกูเก็บก่อน
ติ๊งต่อไปเราจะ review อันนี้ เรามาดูว่าเราจะได้กิฟกิฟอาม่าไหมเอ้ยไม่ใช่กิฟอาม่ากิฟมิสกิ
ใช่
ใช่ไหม
อ่าใช่
เดี๋ยวดูแปดใบแอดเพชรจะได้หน้าคนไหม
ไม่ได้นี่ทำไงเนี่ย
แอดเพชรบอกไม่ได้ก็ต้อง
ตึ๊ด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 
ต้อง ต้องใช้พลังวัดแหละ
ตึ๊ดตึ๊ด
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ทำไงได้ อ่ะ
เอ้ย
อันนี้ออมแกะเสร็จแล้วนะฮะ
อันนี้หน้ากล่องเป็นอย่างนี้ ลืมให้ดู
ว้าว มีสกีมาแล้วหนึ่งตัว
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย
มือดีปะล่ะ
เฮ้ย
ของจริง
มือดีปะล่ะ มือดีปะล่ะ
มันดีเหรอวะ
ก็มันหายาก
มันสวย
อ๋อ
จบไหม
แค่นั้นแหละ
มันหายาก
ปกติมันจะเป็นแบบนี้ไง
ก็คือ
เนี่ยปกติเป็นแบบนี้
ไม่มีก็เล่นได้
ไม่มีก็เล่นได้ดิครับ
ไม่มีก็เล่นได้ใช่
ก็เล่นแบบอันอื่นแทน
ความแรกก็เช่นกัน
แต่แค่อันนี้สวย
มีก็ไม่ตาย ไม่มีก็ได้เหมือนกันเฮ้ยเหี้ย
อะไรครับเนี่ย
หวายมึงมันพึงมันพันอะไร
ตะกี้โอ้ยเหี้ยแต่เพชร
ดูแอดหวายเขาเปิดได้อะไรก็ไม่รู้
เอ้
เฮ้ย
อ่ะ
ย
นี่มาแล้ว
ไอ้หวายมึงว่ามึง
เอ้ยของจริงว่ะ ของจริงว่ะ
มึงควรมึงควรเป็นคนเดียวที่ไม่ไม่ควรเปิดอะ
ทำไม
กูเปิดแล้วกูคุ้มไปแล้ว
แล้วทำไมบล็อกนั้นไม่มีไอจีกูเลยอะ
แล้วทำไมมึงเปิดโชว์มึงห่วยยังไง
ไม่เป็นไร กูรอไปเอาชาโดกูทีเดียว
ไม่เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวไอจีไอจีไม่ออกอันนี้นี่คือคือทิ้งเลยนะ
เดี๋ยวกูเอากูเปิดได้แล้วมีสกีเพื่อน
นี่ ผมกับพี่ออมเปิดพี่ออมเปิดได้เมื่อกี้ผมเปิดได้ไทย
อ่ะดูไอหวายดูไอหวายเปิดได้อะไรถ้าไอหวายเปิดได้เน่านะสาบแช่งมัน
นี่ฝั่งนี้คือพี่หวายเปิดเปิดหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว
เนี่ยคือพี่หวายเปิดหมดเลย
หวาย
หวายได้อะไร
monster
หวายได้แต่ monster มือไม่ดีเลยดูดิ
ดูดิ
โอ้โห
เนี่ยพี่หวายเปิดหมดเลยเนี่ย
ก็คือกูครบเลยนะฮะ SVR มาครบเลยสี่ใบ
เออดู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 
นะครับเป็นแบบฟอยไอ้ศาสตร์
แล้วก็มี OR ใบหนึ่ง แล้วก็มีกิฟต์หน้าคน
บ้าบอ
ทำไมหวายทำแบบเนี้ย
ไอ้นี่อยากได้อ่ะ
ไม่
แลก
แลกอะไร
แลกกับไอจิ
ไม่ได้
นี่คือเปิดครบสี่แล้วเหรอ
อ่าใช่
อ่าหวาย review ต่อ หวายเปิดไม่ได้เลยนี่
อ่ามาของฝั่งนี้นะ
ทำไมมันเกลือ
น่าสิหวายทำไมเกลือทำไมหวายเกลืออย่างนี้
มันออกครบแล้วนี่
ไม่ได้
เอ้ย
ได้หน้าคนอะไรอ่ะ คามุย มันได้คามุยเว้ย
ทำไมหวายเกลือ
เอ้ย
ครับ
โอเค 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 โอเค
อ่า review ต่อ review ต่อ อย่ามัวแต่ออกเอา
ไอพวกนี้นี่คือใน CP มีนะพวกอาม่า
มีใน CP อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ VR แล้วก็ไอเหี้ยทอม
เมียโกงวะ
เสียงมันก็จะดัง ๆ นิดนึงนะพอดีเราอยู่ที่ร้านนะครับ
เอากูบอกไปแล้ว กูบอกไปแล้วว่าเรามาแกะวันนี้แหละแต่ลงคลิปช้าก็ต้องตัดต่อ
อืม อืม
ไอ้นี่พวกนี้มันมีใน
อืม
VR หมดแล้วไอ้ยมีใน CP หมดแล้วนี่ ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่นี่ผมกำลังแยกให้อยู่
ใช่
อ๋อ นี่ครูเอลครูเอลอันนี้ดีมากเลยนะ
ถอดแม่งออกไป
ดีมากเลย
ใส่ใบเดียวในเด็กขึ้นมือตลอดไอ้เหี้ย
ดีมาก
ไม่เคยได้ใช้อ่ะ
อืม
ไอ้นี่ ไอ้นี่แม่ง ไอ้หมูบอกว่าเก่ง แต่กูบอกว่ากระจอก
เฉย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 
อันนี้ของ
อ่านั่นน่ะอ่า
อันนี้ของอะไรเพิ่ม
ฝั่งออราเคิลไอเบนซ์มันแยกแล้ว
เฮ้ยแต่ส่วนใหญ่มัน
เอาง่ายๆนะครับ ก็แอดเพจสรุปให้เลยแล้วกัน
ใช้ trigger
ในส่วนของ BT ที่ออกมาเนี่ย เรียกว่าถ้าคนซื้อเนี่ย
หลักๆดีกว่า
เอาไปเอาไปอัพเอ่อ
ออราเคิลโนวา
Oracle กับ Nova นะครับ หลักๆจะเป็นประมาณนี้เพราะว่าเอ่อของที่มันจะใช้ของคาเง
กับรอยอน
รอยอนเนี่ย มันอยู่ในทั้ง TD แล้วก็ CP มันก็ออกมาแล้ว
CP
มันไม่ต้องใช้อะไรเลยนะฮะ
นะครับ มันก็แทบจะไม่ต้องใช้อะไรเลยนะฮะ เอาจริงๆ พอมาดูดูแล้ว
นี่ไงใช้ใช้ตัวเริ่ม
อ่า ประมาณนั้นประมาณนั้น
ออราเคิลน่ะใช้
เฮ้ยแต่ตัวตัวเริ่มแม่งมีสองตัว
มีสองแบบอืมอยู่ที่จะเล่นแบบไหน
เท่เท่เท่ แล้วก็พวกนิเก้
แต่แต่เอาเอาเอาจริงๆมอง
อ่า
ไอเก้เยียนก
นะว่า คือถามว่าจำเป็นต้องซื้อไหมก็ก็จำเป็นนะ
มันก็ต้องซื้อแหละ
ต้องซื้อใช่ต้องซื้อต้องซื้อเพราะว่ามันมีมัน
คือ BT ยังไงมันก็ต้องใช้นะครับ trigger
คือมันมี trigger
มี trigger ฟอร์อ่าใช่
นะครับ
อ่า ถ้าไม่ซื้อไปรอยอนกับโนวาเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มี
อ่า
trigger
เฮ้ยออราเคิลกับโนวา
ก็ออราเคิลกับโนวา
อืม
เมื่อกี้บอกรอยอน
อ๋อเหรอเออ
<laughs> อ่ะ
ใช่
ก็ประมาณนี้นะครับผม เอาเอาหลักๆ จุดประสงค์หลักๆ ของการแกะ BT เนี่ยมันคือการสุ่มหลังกล่องนะครับ เราก็มาแบบสุ่มเพื่อหาแบบเนี่ยหาอย่างนี้นะฮะ แต่มันได้แบบนี้นะครับ ซึ่งคนเปิดไม่ใช่แอดเพชรนะครับ แต่เป็นแอดหวาย
มันไม่เกี่ยวเลย
หงายเงิบนะครับ กูเซ็งมากเลยนะฮะ
และสองใบนี้แอดวายก็ไม่ได้เปิดนะครับ
อ่าครับผมก็
มาจากแอดออมกับแอดเบนนะครับเนี่ย
ถูกต้องนะครับ
โอ้ไอ้เหี้ย
ฝีมือแอดวาย
เพราะฉะนั้นนะครับ ความเกลือจงสถิตอยู่ที่แอดหวายนะครับ
โอเค
อะไรกัน
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด Subscribe ครับ ติดตามเราช่องทางได้ Facebook แวนการ์ด GG Kit นะครับผมเอ่อขอบคุณสปอนเซอร์นะ CJR นะครับผมผู้ให้การสนับสนุนการ review ดีๆ แบบนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะ Pre-order นะครับ สินค้าใหม่ๆ ติดตามเอ่อได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับเอ่อ JOK Shop ไป CJR นะครับ ก็แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ลองดูกันนะครับ
ที่ใต้ description นะครับ
ครับผม
อ่าเลื่อนลงไปก็จะเจอเลยนะ เป็นลิงก์ที่แอดเพจเขาแปะไว้ให้แล้ว
อ่า
หรือว่า
หรือดูตอนจบวิดีโอ
ดูท้ายคลิป
อ่า มันจะขึ้นอยู่แล้วนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ